เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เมื่อกี้ช่วงแรกกำลังติดมัน
โอ้โหสนุก
ครับผม
กำลังสนุกเลย
ติดมันเพราะว่ามีทริคที่สนุกสนานกับประสบการณ์ของน้องกิตเขานะคะ
ครับ
ข้าวรวมข้าวรวม
กะเพรารวม <laughs> กะเพรารวมจนต้องมีการ
อืม
ครับผม
turn ลูกค้ากลับมีการยกเลิกกันไป
ใช่ ครับผม
เออ
อ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องฟินพี่ขอพี่ขอเรื่องฟินอีกอันหนึ่ง
ประหยัดน้ำมัน
ได้ได้ได้ครับ
อีกข้อหนึ่งเรื่องของการประหยัดน้ำมันแล้วสิ่งที่เราจับเจอว่าจุดเด่นของ
ครับ
Yamaha ฟินที่ใช้กับงานไรเดอร์ได้
ครับ
อืม
ดีจริงๆนั้นมีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยครับประหยัดน้ำมัน
อืม
ประหยัดน้ำมันแน่นอนอ่ะ
อืม
อย่างที่สองคือ ทนโคตรโคตร
อืม
อืม
ที่เมื่อกี้บอกว่าทนถึก
ทนถึก
ใช่ครับ
ไปจับเจอจุดไหน
วิ่งลุยน้ำทั้งคันไม่เห็นเป็นไรเลย
อื
เออ
ม
เดี๋ยวนะท่อสูง
ท่อท่อเดิมๆเนี่ยเลยพี่
ท่อเดิม
เพิ่มเดิม
เดิมๆด้วยเหรอ
อย่าเร่งให้ดอย่าดับก็พอ
แต่อย่าดับ
อ่า
ขอแค่อ่าเร่งเร่งเพื่อนผมเพิ่งเพิ่งลุยน้ำครึ่งคันเลยนะ
อืม
เออ
ท่วมมิดล้อเลย
ทั้งนี้ทั้งนี้การขับลุยน้ำต้องมีเทคนิคด้วยพี่
อ่า
ครับผม
อ่าเรื่องของฟิน
ครับ
ก็คือสามารถลุยน้ำได้
ใช่
อืม
แล้ว
น้ำในระดับตรงไหน
มิดล้ออ่ะพี่
มิดล้อ
มิดล้อก็ลึกนะ
ใช่
ประมาณ
ก็ไอ
ห้าสิบเซน
ไอ
อ๋อใช่เพราะว่าโซนที่เราอยู่กันตอนนี้คือโซนที่น้ำรอบไปหมดเลย
ใช่
ใช่
แล้วผมก็คิดว่า เอ๊ะมันจะเข้าเครื่องหรือเปล่า น้ำมันเครื่องจะเป็นนมข้นไหม
อืม
อืม
อ่า
อืม
อืม
ก็จอดทิ้งไว้คืนหนึ่งตื่นเช้ามาปั๊บชักก้านวัดมา อ้าว ไม่เห็นเป็นเลย เห็นไหมฮะทนไหม
อืมแต่ว่าน้ำไม่เข้า
ไม่เข้าเลย
การประกอบของเครื่องยนต์ฟินแน่นมาก
มันมันมันก็ไม่เสมอไปอันนี้ผมต้อง
อืม
ใช่
ขอย้ำนิดนึงเพราะว่าบางทีอ่ะเรามีเทคนิคการขับบางคนที่ขับไม่เป็นเงี้ยมันก็จะ
อืม
อ่า
น้ำมันก็จะเข้าย้อนกลับมาที่เข้าที่ท่อไอเสีย
เข้าท่อ
ใช
อืม
อื่ ม
อ่าใช่แล้วก็ทำให้เป็นน้ำมันเครื่องเป็นนมเป็นอะไรอย่างนี้
เป็นนม ใช
อืม
อืม
่
อ่ะคราวนี้เราไปเจอเรื่องของความประหยัดความทนอ่ะ
อ่า ครับผม
แล้วมีอะไรอีก
ค่าดูแลรักษาที่ถูก
อืม
อืม
ยางราคาไม่แพง
อืม
อืม
ใช่ แล้วก็
แล้วก็มีรับประกัน
ห้าปี
ห้าปีไม่จำกัดกิโล
ไม่จำกัด ระยะใช่
อันนี้แหละคุ้ม
คุ้ม
ให้
สุด
มาก
ซื้อก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ใช่
นี้นะ
ๆใช่
ๆใช่
อ่า
ค่าดูแลรักษาถูกที่ผมบอกปีน้ำมันเครื่องไม่ถึงสองร้อยอ่า นี่แหละ สุดยอดมากอ่ะอีกอย่างหนึ่งมีไส้กรองน้ำมันเครื่องนี่คือสิ่งดีมากสำหรับรถรถใช้
แค่นั้นเอง
อืม
งาน
อ่า
รถครอบครัวแบบนี้
ใช่ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยสะอาดตลอดเวลาทำให้กระบอกสูบกับลูกสูบไม่เป็นรอยง่าย
ใช่
เพราะ Yamaha ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของระบบตรงนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นลูกสูบไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ
ใช่
อ่าครับผม
ครับผม
เทคโนโลยีเขาดีแล้วเรื่องของการประหยัดน้ำมันประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยเพราะรถ
ครับ ใช่
ไม่ใช่ราคาแรงเลย
อืม
ใช่ครับ
เปิดมาค่อนข้างราคาถูก
ใช่ครับสี่หมื่นปลาย
ใช่
แล้วแถมคนใช้ Yamaha Finn มีกิจกรรมด้วยคุณเคยเห็นไหมรถครอบครัวมี
มีสิ
ใช่มี
กิจกรรม
โถเคย
ๆโอ้โ
สิ
โอ
ไปอยู่
นี่ผมไปกันมาแล้วนี่ไ
้
ห
ง
ยรถฟินเนี่ยนะ
นี่เขายังอิจฉาเลยไปขับรถไอ้นี่กัน
อืม
น่า
มา
อ่
เอ
เอทีวี
าแม็ก
ทีวี เนี่ย
เนี่ยล่าสุดไปมา
เออ
ใช่
กิจกรรมอะไร
ก็ Yamaha ฟินครับ
อืม
เออ
ไปนครนายกไงไปกับพี่เอก
ฟินแฟมิลี่ใช่ไหม
กล้าท้าฟิน
ใช่ กล้าท้าฟิน
กล้าท้าฟิน
อืม
ไปนครนายก
ใช่ครับ
ไปขับอะไรนะนี่ก็ไปกับเขาเนี่ยเออ
เออใช่ขับรถ เอ ที วี
อ่า
อ่า
อ่าไปลุย
yamaha เขาดูแล
ป่าลุยน้ำกันสนุกสนาน
อ่า yamaha เขามีกิจกรรมให้กับคนขับฟินบางทีเราขี่ไรเดอร์เหนื่อยๆเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออถ้า
ในงานก็มีมีไรเดอร์ไปด้วย
มีไรเดอร์ไปเยอะ
มีสิได้พักผ่อน
นี่
ใช่
ไง
ไม่เห็นมีกล่องท้ายมาด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่ขับไปกับทริป
ใช่
ใช่ใช่
อุ้ยเท่อะ
เราด้วยใช่
สุดยอดมากกล่องไรเดอร์เนี่ยเอาไปเที่ยวนะดีมากผมบอกเลย
เออ
ใช่
มันจุของเยอะมาก
<laughs> เก็บของได้เยอะ
จูของเมื่อไหร่เห็นกันฟงกันฝนได้ด้วยนะ
ใช่
กันน้ำ
ไม่
มันกัน
ด้วย
กันกันยังไงอะ
น้ำ
เขามีพลาสตงพลาสติกครอบอยู่
กล่อง ใช่
อ๋อเขามีระบบควบ
กันน้ำได้ด้วย
กันน้ำไม่ให้
อ่า
ใช
ใช่ครับ
่
อุ้ย work ค่ะคุณขาอ่า
ครับ
แล้วคราวนี้พี่อยากรู้อีกเรื่อง
อืม
ครับ
ไอ้คันสุดท้ายเนี่ย
อ๋อคันนี้
อืม
งอกมาไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปคันสุดท้ายผมอยากถามรายได้ที่ขับฟินน่ะ
ก็
เออ
ต่อเขาเขานับเป็น
อ๋อ
week หรือว่าเป็นเดือนหรือเป็นยังไง
เป็นวันเลยครับ
เป็นวันใช่
ต่อวัน
เป็นวันเลย
ไหมแล้วได้ต่อวัน
รายได้ต่อวันแล้วเราก็มานั่งทำบัญชีเป็นรายเดือนนะ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วตอนที่มีเขาตั้งแต่มี
อืม
Yamaha Finn นี่คือรายได้เราเหลือขึ้น
ครับ โอ้โห
แล้วมันต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับค่าน้ำมันมันหายไปครึ่งหนึ่งอะพี่
อืม
อ๋อ
อ๋อแต่ว่ารายได้เราก็เพิ่มขึ้นเยอะ
ผมว่า
ใช่
วิ่งวันหนึ่งหลายร้อยโลนะใช่ไหม
ใช่ครับต่ำๆก็สองร้อยโล
เออ
สองร้อยโลนะคุณผู้
อืม
ใช่ครับผม
ชมอืม
ก็รุ่นอื่นวิ่งห้าร้อยขี่ฟินก็ได้พันหนึ่ง
อ่าใช่เพราะ
อืม
น่ะ
น้ำมันมันหายไป
อืม
เป็นไง
อืม
ใช่ครับรายได้ก็อย่าง อย่างพีคๆก็จะประมาณพันสองพันสามต่อวัน
ต่อวัน
ต่อวันนะ
อืมต่อวัน
ต่อวัน
เออ
ใช่ครับผม
เดือนก็สามหมื่นสี่หมื่นอ่ะ
เออพูดมากเดี๋ยวภาษีมา
ครับ
อ๋อ
อ๋อขับฟินก็วันละห้าพันอะไรอย่างงี้เปล่า
ปากจุ ปากจุ
เออ
อ๋อ
นะครับผมอ่า
อ่าหลังจากมีฟินทำให้ประหยัดขึ้น
ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มีความทนอ่ะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ดูแลเนี่ยถูกลง
ครับ ใช่ครับ
อ่าเหลือเงินเก็บมากขึ้น
อืม
อ่าและ
ครับ
Exciter มาไงคะ
ก็
เออนั่นน่ะสิพอเหลือเงินแล้วไงไม่รู้จะไปทำอะไร
ก็
ว้ามันก็อะไร
อืม
เหลือก็เลยอยาก
อ่ะ
อะไรครับ
แรง
อยากแรงขึ้น
คือมันสืบมาจากฟินเนี่ยนะครับพอเราเห็นว่าฟินเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้ว
อืม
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 เราขับรถเกียร์ได้สบายๆเราก็เลยอ่ะ
อืม
ออก Exciter เลย
อืม
ว่า
อืม
จะเป็นยังไงก็เรามาขับแล้ว
อืม
Exciter เป็นรถที่บางคนคิดว่าเอ้ยมันเป็นรถแรงมันเป็นรถที่
อืม
เอาไว้ทำความเร็วจะกินน้ำมันนะมั้ง
อืม
ไม่เลย
อืม
อืม
ประหยัดด้วย
เนี่ยนะ
ใช่ครับสี่สิบเจ็ดกิโลลิตร
อ
อื
สี่
ม
ม
สิบเจ็ดกิโลลิตรคุณคะ
แล้วฟินอ่ะฟินเท่าไหร่
ฟินเกือบเกือบหกสิบ
โอ้โห
คนละเรื่องเนาะ
หกสิบ
ใช่ครับ
มันแต่ก็ถือว่าประหยัดในระดับหนึ่งอยู่
ประหยัด ใช่ครับ
ใช่
แต่ต้องบอกก่อนว่าหกสิบนะวิ่งด้วยความเร็วประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบนะ
อ่าอ่า
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยไปขับยังไงทำไมผมขับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เร็วเยอะ
อืม
ไม่ได้อะไรเงี้ยผมขับหกสิบเจ็ดสิบเอง
อ่า อ่า
จริงๆอ่ะ
อยู่ที่ความเร็วด้วย
จริงๆอ่ะลืมไปเพราะ
ใช่
อืม
ว่าสายเลือดเขาสายเลือดสปอร์ต
ครับผม
อืม
เพราะว่าคันแรกของเขาคือ Yamaha อาร์ สาม
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เนี่ยแทบจะเป็นรุ่นแรกเลยมั้งที่ออก
น่าจะร้อยคันแรก
ร้อยคันแรกใช่ไหมเออ
ใช่ครับผมยุค
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะมาอยากจะใช้อารมณ์เรื่องของสปอร์ตจริงๆ
แรกๆเลย ครับ
แล้วก็เป็นรถเกียร์จริงๆก็มาจาก Exciter
ใช่ครับ
อืม
พอออกเขาแล้วคุ้มไหม
คุ้ม ถ้าตีเป็น Aerox ร้อยละห้าสิบต่อวันน้ำมันนะครับ
อืม
ฟินประมาณหกสิบแปดสิบคันนี้จะแค่ประมาณร้อยหนึ่ง
อืมก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
อืม
แต่ความมันมันเร้าใจกว่านะ
ใช่ มันต่างกัน
อืม
มันต่างกัน
การคงการขับมันต่างกัน
เออ
ใช่ แต่คือ
การทำเวลาต่อรอบเราได้รอบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ต้องยอมรับว่าฟินอ่ะเป็นรถครอบครัว ความเร็วเขาเลยอาจจะไม่ได้เยอะ
อ่า
อืม
แต่คันนี้มันออกแนว มันเป็นรถสปอร์ตอ่ะ
อ่า
อืม
อืม
อ่า
อ่า คือเขาสืบสานความเป็นสปอร์ตมาจาก R Series อ่ะ
อ่าใช่
อืม
และที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีบอกไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วจนถึงสัปดาห์นี้ว่า
ครับ ครับ
น้องเขาใช้รถสี่คัน
ครับ
อืม
ครับ
ในงานวิ่งไรเดอร์
ครับ
ครับผม
ซึ่งเขาไว้ใช้แยกประเภทการวิ่ง
อืม
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีสี่คันเนี่ยรองรับเรื่องของระยะทางเรื่องของประเภทการวิ่งของเขา
ครับ
อืม
ครับ
ผม
ซึ่งต่างกัน
ใช่
ใช้งานต่างกันอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
มาที่ Exciter ต่อตอบโจทย์เรามากเลยกับงานประเภทไหน
อืม
งานบินครับ
งานบิน
งานบินก็
งานบิน
งานบิน
คืองานที่วิ่งต้องวิ่งไกลๆ
งานบินวิ่งไกลๆ
อ่
ใช่ครับ
เออ
ระยะ
า
อะไรที่เราต้องทำเวลา
ทางก็ประมาณ ยี่สิบโลขึ้นไป
ใช่ครับยี่สิบโล
หรือว่าสิบโลก็เปลี่ยนละ
มัน
อ่าอย่างอย่างเอา
น่าจะเกิน
อย่าง
สักยี่สิบโล
น่าจะเป็นสี่สิบโลขึ้น
ประมาณยี่สิบโลสามสิบโล
ใช่ยี่สิบโลขึ้น อย่างยกตัวอย่างก็อากรุงเทพไว้ได้ขิง
อืม
อ๋อ
กรุงเทพวัดไร่ขิง
อ่าก็
กรุงเทพต้องต้องบอกโซนนิดนึงว่า
อาโซนนิดหนึ่งอ่าปิ่นเกล้า
อ่า อ่าปิ่นเกล้า
อ่า
ปิ่นเกล้าไว้ได้ขิง
ไปวัดไร่ขิง
เข้า
อ่า
เออ
เขตนครปฐม
ประมาณกี่
อ่า
อ่า
โล
สี่สิบห้าห้าสิบโล
โอ
ประมา
้
อืม
ณนั้นครับ ก็จะทำเวลาเพราะว่าเราอยากจะตีรถกลับมารับงานต่อ
อืม
ด้วยความเร็ว
อืม
อ๋อแล้วใช้ใช้ตอนวันนั้นนะที่ใช้เขาเนี่ย
ครับ
ถึงชั่วโมงไหมไปกลับ
ถึงดีวิ่งกันร้อยสี่ร้อยห้า
โอ้โห
โอ้โหบินนะบินบิน
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ถึงร้อยสิบ
บิน
เราเราเราต้องดูด้วยนะ
บิน
เราต้องดูด้วยไม่ใช่แบบที่พี่เกบอก ส่งเค้กก็วิ่งอย่างนั้นไม่ได้นะ
อ๋ออันนี้เขาสั่งอะไรที่วัดไร่ขิงครับ
อืม
เอกสารธรรมดาส่ง
อ๋อไปสั่ง
อ๋อ
แต่
เอกสาร
นึกว่ากะเพรารวม
แต่ส่ง แต่ส่งของพวกนี้เขามีเวลาจำกัดพี่ว่าต้องส่งภายในกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่
อ่าใช่
อ๋อเหรอเห
ชั่วโมงมัน
ใช่ใช่
ใช่
รอเหรอ
มันมีมันมีครับ
ใช่
มันมี
โอ
จะมีบอก
้
ถ้าไม่ตรงเราเราโดนยังไงโดนหักเงิน
ใช่ครับ ก็โดนโดนหักเงินโดนลดดาวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หักคะแนนอ๋อซึ่งมันมี
อ๋อ
ใช่
ตำแหน่งมีอะไร
มีตำแหน่ง
เขา
มีอะไร
บอก
จะมีบ้างบอกตอนนี้กี่
อยู่ในนั้น
อืม
บ้างถึงนี้แล้ว
เดี๋ยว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 
พุดมานี่
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกเป็นระดับ
อ๋อ
อ่าแล้ว
อืม
อ๋อ
ถ้า
ตอนนี้กิจได้ระดับอะไรอยู่
ตอนนี้โปรพัท
โปรพลัส
ชุดสูงสุดแหละ
อ๋อ สูงสุดเลยเหรอ
ใช่ครับผม
สูงสุดเลย
โอ้โห
ถ้าถ้าเป็นบริษัทสีส้มสมัยก่อนเขาจะเรียกว่า Star Driver
อืม
แต่พอย้ายมาเป็นสี
อ๋อ
Star Driver
เขียวอ่อนอ่ะมันก็จะแบ่งเป็น
อ๋อ
อ่า member ก่อน member นี่ต่ำสุด
อ่า
อืม
แล้วก็มา basic
อ่า
อืม
แล้วก็ขึ้นเป็น Star
อ่า
อืม
อืม
แล้วก็ Pro
อ่า
อืม
แล้วก็ Pro Plus
อื
โอ้โห
ม ไม่ธรรมดา
Pro Plus ก็จะได้ประกันชีวิต
อย่างกับไอโฟนเลย
ประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ค่าเลี้ยงอะไรเงี้ย ประจำปีอะไรเงี้ย
อ
อ๋อก็เหมือนติดเพชรติดดาว
ื ม อืม
อ่า
แต่ละขั้นก็จะมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้เราก็ได้ประกันไปเรียบร้อย
ครับ
อ่า
อันนี้ประกันเป็นประกันรายปีหรือว่า
เป็นรายเดือนครับเขาจะเราต้องรักษายศระดับไว้เพื่อที่จะเลี้ยงประกันไว้
อืม
อ๋อมันก็เป็นตัวกระตุ้นที่ดีเนาะ
ครับ
ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วย
ครับ
แต่เราก็ต้องตั้งใจวิ่งเนาะ
ครับ
อ่าประสบการณ์ของน้องกิจเนี่ยทำให้เรามองเห็นละ
ครับ
อ่า
เรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยเราเราขั้นต้นเนี่ยเราใช้รถอะไรก็ได้ในการวิ่ง
ครับ
ครับ
ที่เรามีอยู่
ครับ
ยังไม่ต้องสิ้นเปลือง
อืม
ใช่ครับ
เมื่อเราตั้งใจวิ่งถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ไปรถที่เราชอบได้
ครับ
ใช่ครับ
นี่คือน้องกิตทำแบบนี้มาแล้วที่สำคัญตอนนี้มีถึงสี่รุ่นของ Yamaha ด้วยกัน
ครับผม
อ่า
ซึ่งก็ตอบโจทย์กับงานที่สามารถแยกประเภทได้ด้วย
เยี่ยมไปเลย
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับน้องๆที่กำลังจะก้าวเริ่มเข้ามาในส่วนของการทำอาชีพไรเดอร์นะคะ
ครับผม
และที่แน่ๆนะคะเพื่อเป็นประสบการณ์อยากให้น้องน้องกิตนะคะ
ครับผม
ถ่ายทอดประสบการณ์สรุปสั้นๆให้กับคุณผู้ชมได้ฟังค่ะ
ได้ครับผมสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆพี่น้องที่สนใจจะเป็นไรเดอร์นะครับอย่างแรกครับคุณขอแค่รักการบริการ
อืม
อืม
นะครับผมมีความซื่อสัตย์สุจริตครับไม่ไป
อืม
ลักอะไรนะขโมยอ่า
ลักเล็กขโมยน้อย
ลักเล็กขโมย
ลักเล็กขโมยน้อย
รัก
น้อย
อืม
นะครับ
ในการขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยที่
ใช่คุณ
อืม
สำคัญ
ต้องรักการในขี่มอเตอร์ไซค์เพราะว่าครึ่งวันของคุณต้องอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
อ่า
อืม
และที่สำคัญครับดูแลรถคุณให้ดีน้ำมันเครื่องการเช็คระยะทุกอย่างคุณต้องเป๊ะเพื่อที่
อ่า อืม
อืม
จะให้รถคันนั้นนะอยู่กับคุณได้ยาวๆนาน
แล้วที่สำคัญนะคะใครต้องการที่จะปรึกษาพี่กิตส่วนตัวก็เข้าไปที่หน้า
ครับ
Facebook ของพี่กิตได้เลยเราขึ้นให้ตรง
ได้ครับ
อืม
หน้าจอนี้นะคะ
ครับผม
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 เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนให้น้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆที่มานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน